โรงเรียนวัดบ้านศาลาดิน ตั้งอยู่ที่ บ้านศาลาดิน ตำบลโนนจาน อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา มีเนื้อที่ทั้งหมด 15 ไร่ 3 งาน 42 ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอน ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการจุฑารัตน์ ดวงเพชรแสง ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 46 คน บุคลากรทางการศึกษา 6 คน โรงเรียนวัดบ้านศาลาดิน ได้จัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดการเรียนการสอนควบคู่ไปกับการเสริมสร้างทักษะอาชีพ เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับวิถีชีวิตของนักเรียนและชุมชนที่นักเรียนอาศัยอยู่ จึงเกิดเป็น best practice พัฒนาทักษะอาชีพบนพื้นฐานความพอเพียง
ค่ะจากการจัดการเรียนการสอนในปีที่ผ่านมาได้พบว่า นักเรียนของเราเนี่ยจะชอบการใช้ทักษะชีวิตมากกว่าการเรียนในห้อง ดังนั้นโรงเรียนก็เลยได้นำนวัตกรรมที่มีชื่อว่าพัฒนาทักษะชีวิตบนพื้นฐานความพอเพียง มาใช้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งในระดับชั้นอนุบาลนะคะ เราจะจัดกิจกรรมบูรณาการในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมบ้านวิทย์น้อย อย่างเช่น การทดลองต่างๆ การทำขนมวุ้นแฟนซี การปลูกผักสวนครัว ส่วนการจัดกิจกรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ เราก็จะบูรณาการในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยจะมีกิจกรรมดังนี้ การปลูกผักสวนครัวปลอดสารพิษ การเพาะเห็ด การปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ การทำไส้กรอกอีสาน การทำขนมข้าวเหนียวสังขยา การทำน้ำเต้าหู้เพื่อสุขภาพ การประดิษฐ์ของใช้จากขวดน้ำพลาสติก และการฝึกตัดผมเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้นักเรียน ครูและบุคลากร ได้เรียนรู้นอกสถานที่ โดยการร่วมประชุมอบรม ฝึกทักษะอาชีพกับหน่วยงานอื่น ส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีความสุขในการเรียนรู้ และสามารถนำความรู้นั้นมาพัฒนาต่อยอด เพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงค่ะ
จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้นักเรียนเกิดความรู้ ทักษะ และสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในชีวิตประจำวัน โรงเรียนได้รับรางวัลการจัดกิจกรรม บ้านวิทยาศาสตร์น้อย และรับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่น ด้านการบริหารสถานศึกษาตามแบบเศรษฐกิจพอเพียง และรับรางวัลครูดี โรงเรียนวัดบ้านศาลาดิน ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่มีส่วนในการส่งเสริมการศึกษา เราจะขอยืนหยัดเคียงข้างการศึกษา พัฒนาให้นักเรียนเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ เพียบพร้อมด้วยคุณธรรม ต่อไป